เอ๊ะสวัสดีครับท่านผู้ชม
สวัสดีครับท่านผู้ชม สวัสดีบู้ครับ
สวัสดีครับป้า
และแล้วก็มาถึงตัวละครหลักนะครับ Hello Kitty
Hello Kitty
ก็เป็นกล่องที่สามของเราแล้วนะ
ครับ
อ่ะผู้ทำเพลงแกะเลยดีกว่า แกะเลย อ่านะครับ <laughs> อันนี้นะครับเป็นตัวละครคิตตี้ที่มาในธีมของ Strawberry Market นะอ่า
มาร์เก็ตตลาดขายสตรอเบอรี่วันนี้คิตตี้จะเป็นแม่ค้า
จะมาดูที่วันนี้มีสตรอเบอรี่กี่ลูกจะมาขายเขาเนี่ย
หน้ากล่องมีหนึ่งสองสาม
อ่านะครับเดี๋ยวมาดูอุ้ยซองเยอะ เป็นไงล่ะ เป็นไงล่ะ
อ๋อสมกับเป็นตัวละครหลักตัวแม่ตัวมัมแห่งวงการซานริโอ
โอ้โหย เออ นะเพียบเลยเพียบเลย อันนี้ต่อสนุกแน่ รู้สึกว่าหนังสือเอ่อคู่มือจะหนากว่าปกติประมาณนิดนึง อันนี้มี
ป้าจำนวนเขาบอกจำนวนชิ้นด้วยนะที่หน้ากล่องอะว่ากล่องนี้มันมีทั้งหมดกี่ชิ้นนะ
เออ อ๋อสามสิบหน้ากี่ชิ้นอ่ะร้อยเก้าสิบเอ็ดชิ้นอ่า
เยอะสุดเลยป้ากล่องนี้คุ้มราคาเท่ากันทุกกล่องนะครับท่านผู้ชมสี่ร้อยเก้าสิบห้าบาทนะ
ใช่ เยอะกว่ากล่องอื่น โอเค อ่ะ งั้นจัดไป เดี๋ยวเราไปต่อกันเลย
อาไปอุลาล่าแม่ค้าจ๋าสตรอเบอรี่ขายยังไงจ๊ะ
อ่านะครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับ Hello Kitty
Hello Kitty Strawberry Market
อ่า เป็นสวนสตรอเบอรี่นะครับ อ่ะ เรามาดูใกล้ๆกันดีกว่านะ
ตลาดสตรอเบอรี่
อ๋อตลาดสตรอเบอรี่
นะ
ใช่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 ไม่ใช่การ์เด้นใช่ไหม
เมื่อเมื่อวานเมื่อวานโพชาโกะเขาเขาเขานั่งรถไฟไปโคราชนะแล้วเขาก็ไปเก็บสตรอเบอรี่จากเขาใหญ่แล้วเขาก็กลับมากรุงเทพนะ
อืม อืม อ่านะครับ นี่เสร็จเรียบร้อยแล้วนะ มาดูกันนะครับ นี่ตะกร้านะ นี่เป็นตะกร้าแล้วมีโบนะครับ เป็นรูปหัวใจนะสวย
สวย
แล้วก็จะมีดอกไม้เต็มเลยนะครับ เป็นดอกอะไรเนี่ย
เป็นดอกกุหลาบป้ากุหลาบสีเหลืองนะ
กุหลาบสีเหลือง ใช่ แล้วด้านหลังก็แน่นอนฮะมีชื่อ
มีสตรอเบอรี่แอบอยู่ด้วยนะหนึ่งลูกสีชมพู
อืม แล้วก็แน่นอนก็ต้องมีสตรอเบอรี่นะครับ ให้ทายมีทั้งหมดกี่ลูก
หนึ่งสองสามสี่
สี่ลูกใช่ไหมข้างหน้าสาม ข้างหลังอีกหนึ่งเป็นสี่ลูก และอันเนี้ย
Apple
แอปเปิลที่ไหนเรา
มันคือ แอปเปิลปะ
มันเป็นสตรอเบอรี่ไม่มีแอปเปิลในดงสตรอเบอรี่หรอกนะ
มันมีแอปเปิลหนึ่งลูกเพราะว่าคิตตี้ชอบกินแอปเปิล
เรามาปลูกสตรอเบอรี่ทำไมปลูกเพื่อ
ขาย
โอเคจบ อ่านะครับก็สวยงามนะนี่สวยงามมาก นะอ่ะฟองนิดนึงนะเมื่อกี้ตอนต่อนะครับต่อเสร็จแล้วนะครับหาไอ้ตุ่มนี้ว่ามันเหลือมาทำอะไรจริงๆมันคือหางคิตตี้นะครับ
อะหางคิตตี้เหรอ
ใช่เนี่ยเป็นตุ่มเนี่ย
ใครพลาดล่ะ
คุณแม่ไงคุณแม่
คุณแม่เหรอ
ใช่
<laughs>
อ่าโอเคก็เสร็จเรียบร้อยนะครับก็เป็นคอที่คนชอบนะ Hello Kitty
ชอบจังเลยป้า
อืม
บูชอบตัวนี้
อืม
น้องเขาน่ารัก บูใจละลายทำงานไม่ถูกเลยยังไงดีล่ะทีนี้
<laughs>
<laughs> ฝากฝากกดไลค์กดแชร์ subscribe บูด้วยนะครับ
อืมได้
ไปน้องสาวไปกินโค้กกัน
แล้วเดี๋ยวเรามาดูกันว่าคลิปต่อไปจะต่อตัวอะไรนะครับสำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนเท่านี้นะครับ
สวัสดีครับน้องสาวไปไป ไปกับพี่